เธอ คนนี้ใครอะ
คนนี้เหรอ เพื่อน
ใช่เหรอ เขาเห็นตั้งหลายครั้งแล้วนะ
ก็บอกว่าเพื่อนไง
แล้วเพื่อนกันต้องใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอ
บอกว่าเพื่อนก็เพื่อนดิ เธออย่ามางี่เง่าได้ปะ
ตอนนี้เธอว่าเรางี่เง่าแล้วเหรอ
เออ เธองี่เง่ารู้ตัวไว้ด้วย
เอ้าผักกาด
เอ้าเบส
ไปไหนมาเนี่ย
ซื้อขนมมา
เอาแล้วจะไปไหนต่อ
กลับบ้านดิ
ให้เราไปส่งไหม
ไป น้อง
อยากจะรู้ความในใจของเธอที่มีอยู่ อยากจะรู้ความจริงข้างในว่าเธอ ยังคิดเหมือนกันบ้างไหม ส่วนตัวฉันยังสับสนเรื่องเราสองคน สุดท้ายมันจะลงเอยเช่นไร ก็ยังไม่รู้เลย ฉันนั้นพยายามจะทำให้รักของเรากลับมาเหมือนเดิม แต่ยิ่งจะทำเท่าไรยิ่งรู้ว่า ยิ่งพยายามเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยล้า ยิ่งฝืนยิ่งมีน้ำตา มันทรมานแค่ไหน แต่ความรู้สึกของฉันที่มีให้เธอไปมากมาย จนนาทีสุดท้ายอยากจะถอยออกมาแค่ไหนก็ทำไม่ได้ อยากจะรู้ความในใจของเธอที่มีอยู่ อยากจะรู้ความจริงข้างในว่าเธอ ยังคิดเหมือนกันบ้างไหม ส่วนตัวฉันยังสับสนเรื่องเราสองคน สุดท้ายมันจะลงเอยเช่นไร ก็ยังไม่รู้เลย ฉันนั้นพยายามจะทำให้รักของเรากลับมาเหมือนเดิม แต่ยิ่งจะทำเท่าไรยิ่งรู้ว่า ยิ่งพยายามเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยล้า ยิ่งฝืนยิ่งมีน้ำตา มันทรมานแค่ไหน แต่ความรู้สึกของฉันที่มีให้เธอไปมากมาย จนนาทีสุดท้ายอยากจะถอยออกมาแค่ไหนก็ทำไม่ได้ ฉันนั้นพยายามจะทำให้รักของเรากลับมาเหมือนเดิม แต่ยิ่งจะทำเท่าไรยิ่งรู้ว่า ยิ่งพยายามเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยล้า ยิ่งฝืนยิ่งมีน้ำตา มันทรมานแค่ไหน แต่ความรู้สึกของฉันที่มีให้เธอไปมากมาย จนนาทีสุดท้ายอยากจะถอยออกมาแค่ไหนก็ทำไม่ได้ จนนาทีสุดท้ายอยากจะถอยออกมาแค่ไหนก็ทำไม่ได้ ยังคิดถึงเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธอ ยังคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ยังคิดเหมือนกันอยู่ไหม สิ่งที่มีที่เหลือในใจ เก็บความทรงจำแค่ไหน ที่ติดอยู่ในใจไม่มีวัน หายไป
สวัสดีครับพวกเราวง Squier
ฝาก MV เพลงยิ่งพยายามของพวกเราด้วยนะคะ และติดตามเพลงอื่นๆของพวกเราได้ที่
ช่อง YouTube Squier Official แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่ง
ไปเจอภาพผลงานเพลงของพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นาทีสุดท้ายอยากจะถอยออกมาแค่ไหนก็ทำไม่ได้